ดีใจจังเลยค่ะ ที่วันนี้เรามีโอกาสได้กลับมาเจอกัน 1 ปีผ่านไปไวเหมือนโกหก ดิฉัน อาจารย์เขมิกา สุภาษี อาจารย์ประจำสาขางานการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ค่ะวันนี้เราจะได้มาแลกเปลี่ยนแชร์ประสบการณ์ ในเรื่องราวของการทำวิจัยนะคะ ในปีนี้ดิฉันเลือกที่จะทำวิจัยเกี่ยวกับการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ของนักศึกษาระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 เพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย เรื่องศิลปะการพูด วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ค่ะ ค่ะ การจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย พบว่าในบางครั้ง ผู้สอนฝึกทักษะนักศึกษาในการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย โดยเฉพาะในเรื่องราวของศิลปะการพูด ตามโจทย์ ตามกรอบที่อาจารย์ผู้สอนได้กำหนดมากเกินไป จึงทำให้นักศึกษาเกิดความรู้สึกกดดันจากโจทย์ที่ได้รับค่ะ ส่งผลให้นักศึกษามีบุคลิกภาพนักขายที่แสดงออกในเรื่องราวของการพูด ในการสื่อสารทางอวัจนภาษาที่ไม่เป็นธรรมชาติ นักศึกษาไม่ตั้งใจที่จะค้นคว้าในการหาข้อมูลที่จะทำการนำเสนอทำให้ตัวนักศึกษาตัดสินใจที่จะไม่ทำการนำเสนอ และยอมรับที่จะถูกประเมินจากกิจกรรมเสริมทักษะตามเกณฑ์ การประเมินของอาจารย์ผู้สอนโดยปริยาย อันนี้จึงเป็นปัญหาและที่มาของการทำวิจัยในครั้งนี้นะคะ โดยผู้วิจัยเลือกกลุ่มตัวอย่าง โดยการสุ่มตัวอย่างแบบเจาะจง ก็คือนักศึกษาสาขางานการตลาด ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นปีที่ 1 ในภาคเรียนที่ 2 ปีการศึกษา 2564 จำนวน 20 คนค่ะ และเครื่องมือที่เราใช้ในการแก้ไขปัญหาดังกล่าว นั่นก็คือการใช้แผนการจัดการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ค่ะ ซึ่งมีด้วยกัน 5 ขั้นตอน อาจารย์ผู้ทำวิจัยจะทำการวิจัยและใช้แผนการเรียนการสอนจำนวน 2 แผนค่ะ รวมทั้งหมด 8 ชั่วโมงนะคะ เพราะว่าตามทฤษฎีตามการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ก็คือมุ่งเน้นให้ผู้ปฏิบัติให้ผู้ที่เป็นนักศึกษาลงมือปฏิบัติจริงค่ะ หลังจากที่เราได้ใช้แผนการเรียนการสอนแบบ Constructivism ปรากฏว่าผลก็คือ 1 นักศึกษานะคะ ผลสัมฤทธิ์ก่อนเรียนและหลังเรียนจากการใช้แผนการจัดการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ของนักศึกษาระดับชั้นประกาศนียบัตรชั้นปีที่ 1 สาขางานการตลาด พบว่ามีผลทางการเรียนหลังเรียนสูงกว่าก่อนเรียน และ 2 จากการศึกษาหาความพึงพอใจจากการใช้แผนการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ของนักศึกษานะคะ ปรากฏว่านักศึกษามีความพึงพอใจต่อการใช้แผนการจัดการเรียนการสอนตามแนว Constructivism ในระดับที่สูงมากที่สุดค่ะ ค่ะสำหรับในเรื่องราวของข้อเสนอนะคะในการทำวิจัยในครั้งต่อไปก็คือ 1 ค่ะ ในก การเก็บรวบรวมข้อมูลควรใช้กลุ่มตัวอย่างที่มากกว่านี้ค่ะหรือกลุ่มตัวอย่างที่หลากหลาย อย่างเช่นการจัดการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาที่จบจากปวช ต่อปวส หรือกลุ่มนักศึกษาที่จบม.6 ต่อปวส เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างที่ชัดเจน และได้รับทราบปัญหาที่ตรงจุดนั่นเองค่ะ และข้อที่2นะคะควรจะมีการนำรูปแบบการจัดการเรียนการสอนตามแนว Constructionism ไปเป็นแนวทางในการนำไปใช้ในรายวิชาอื่นๆ ของหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพทั้งนี้เพื่อส่งเสริมให้พัฒนาการการจัดการเรียนการสอน และผลทางด้านทักษะที่เกิดขึ้นกับตัวผู้เรียนได้อีกทางหนึ่งค่ะ และนี่ค่ะคือเป็นภาพกิจกรรมในเรื่องราวของการใช้ทฤษฎี Constructionism ในการที่จะจัดการเรียนการสอนในรายวิชาการพัฒนาบุคลิกภาพนักขาย หัวข้อศิลปะการพูดนั่นเองค่ะ ดิฉันหวังเป็นอย่างยิ่งว่างานวิจัยชิ้นนี้จะเป็นประโยชน์ต่อครูผู้มีอุดมการณ์ทุกท่าน จนกว่าจะพบกันใหม่สำหรับวันนี้เขมิกาสุภาษีอาจารย์ประจำสาขางานการตลาด วิทยาลัยเทคโนโลยีโปลิเทคนิคลานนาเชียงใหม่ ขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ